สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องค่ะ พบพ้อกันในวันที่ 8 เมษา 68 จ้า ฮ้อนโพดโพบักโมพริกเขียบพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อากาศจั่งใดมาฮ้อนคักแท้จ้า ฮ้อนคักอีหลีค่ะ เอาดูแลสุขภาพร่างกายจ้า ฮ้อนคือพายุสิเข้า ฝนสิตก แต่ฝนบ่ตกเด้อค่ะ ปล่อยๆ นิดหน่อยจ้ะ บ่ถึงกับตกหนักเนาะจ้ะ เอาดูแลสุขภาพจ้า คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อ สาวบ้านนาหยิบยกตัวเลขของเลขลับๆ สนามบินมาเว้ามาฝากมาต้อน ย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่าน สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แอดไอดีไลน์ QR code อยู่ในคลิปนี้ละจ้ะ สามารถแอดมาเว้ามาฝากมาต้อน บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝันเนาะค่ะ หรือผู้ใดมีตัวเลขแม่นๆ แม่นๆ นำมาเว้ามาฝากมาต้อนก็ทักทายตามไอดีไลน์ QR code จ้ะ เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวเด้อพี่น้องจ๋า ทักทายมาเว้ามาฝากมาต้อนได้ คลิปนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะ เลขลับๆ สนามบิน เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังค่ะ กะฟังให้จบเด้อค่ะ งวดว่างหันหลุดค่ะ แต่หวยซองเลขลับเพิ่นเลขวิ่งแตกบนล่าง กะยังย้ำคือเก่าแนวทางจ้ะ สาวบ้านนาหยิบยกมาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ คันมักกะค่อยจัด ขัดกะเลื่อนผ่านค่ะ เลขกะออกไปจังซั่นเนาะ FC จ๋า ออกตัวเก่าอีกแล้วค่ะ กะเหนือความคาดหมายค่ะ เลข 6 มาหลายคักหลายแน่เนาะค่ะ เอาค่ะ บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งไปฟังเนาะค่ะว่าทางเลขลับๆ สนามบิน เพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่ฟัง แล้วกะไปเบิ่งสถิติย้อนหลังว่าตัวใดที่เพิ่นหลุดแน่เข้าแน่ นำมาเปรียบเทียบให้เบิ่งจ้ะ อันนี้เป็นงวดเก่าเด้อค่ะ หลุดพี่น้องค่ะจ้ะ แต่ว่าเลขวิ่งล่างกอดคอกันขึ้นบนค่ะ 8 กับ 7 หลุดคักหลุดแน่ค่ะ เอาตามต่อค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาปั๊บเลยจ้ะ นี่ แต่เพิ่นลงมื้อผิดเด้อค่ะ เพิ่นลงเป็นวันที่ 1 เนาะ เพิ่นส่งมาตั้งแต่วันที่ 3 เมษาจ้ะ นี่ 3 เมษา เว้าให้ FC เลย สาวบ้านนาให้ FC เอาเขาไปจัดเลยครับ ว่าซั่น โอเคจ้า โอเคจ้ะ ตามนี้เนาะค่ะ แต่บ่ค่อยชัดปานใดเด้อค่ะ เพราะเพิ่นเอาปากกาเขียนเนาะ 16 เมษาจ้า เด่นบน 1 กับ 3 เด้อค่ะ หลักร้อย 8 กับ 4 นี่ค่ะ ในหลักร้อยมา 8 กับ 4 แต่เพิ่นจับคู่ให้ 17 18 93 73 จ้ะ สามตัว 817 893 และ 473 จ้ะ สองตัวล่างเนาะค่ะ ไปที่ 6 กับ 4 จ้า ให้ 96 06 94 04 ค่ะ ตามนี้ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนกะ นั่นล่ะค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC พิจารณาเบิ่งค่ะ เอา สิให้เบิ่งเด้อค่ะ เขียนใส่กระดาษให้ละ เนี่ยจ้ะ เลขลับๆสนามบินในงวดวันที่ 16 เมษา 68 ค่ะ ชุดบนเนาะค่ะ วิ่งบนไปที่ 1 กับ 3 จ้ะ หลักร้อยเนาะค่ะ วิ่งหลักร้อยมี 8 กับ 4 จับคู่ 17 18 93 73 จ้ะ สามตัว 817 893 และ 473 จ้า สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ เลขล่างวิ่งไปที่ 6 กับ 4 จ้ะ จับคู่ 96 94 06 04 เด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลย เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เบิ่งงวดเก่าค่ะ เปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะ สิได้แบบพิจารณาเบิ่งว่า เออ มันมาจังซี่เด้อค่ะ มันเดินไปจังใดมาจังใด ตามนี้ค่ะ หลุดคักค่ะ แต่ว่า 87 เพิ่นนี่ ให้ล่างมันกอดคอกันออกบนตรงๆเลยจ้ะ แต่ว่าหวยซองเพิ่นนี่ก็เดินดีเด้อค่ะ หวยซองเพิ่น วิ่งไปที่ 7 กับมา 87 ค่ะ ข้างล่างก็เข้าไปที่ 36 แต่เพิ่นกะ นั่นแหละค่ะ ถือว่าให้น้อย อันนี้หวยซองรอก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าหวยซองเพิ่นยังบ่มาค่ะ อันนี้เอาสูตรหวยคำนวณเพิ่นไปก่อนจ้ะ ตามนี้ สู้ต่อค่ะ เลขออกตัวเก่าเนาะ 36 พี่น้องค่ะ เอาค่ะ สิให้แคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอเอาเด้อ FC ค่ะ กะรอหวยซองเลขลับจ้ะ ยังบ่มา เอาแต่เลขสูตรเพิ่นไปก่อน เลขลับๆสนามบิน แยกบนแยกล่างจ้า ซื้อง่ายอยู่ดอกค่ะ คันผู้ใดได้เด็ดๆดีๆดังๆกะจัดได้ค่ะ หรือผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน แอด ID ไลน์ QR code อยู่ต้นคลิปเลยเด้อค่ะ แอดมาเว้ามาฝากมาต้อนได้ค่ะ บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝันเนาะค่ะ สาวบ้านนามีช่องทางเดียวคือแอด ID ไลน์เท่านั้นค่ะ แล้วก็ช่องทางเดียวทางรับชมสูตรหวยคำนวณ หรือว่าความฝันอาจารย์เด็ดๆดีๆดังๆ ก็ช่องทางเดียวคือช่องทาง YouTube บ่มีไลน์กลุ่มจ้า ระวังเด้อค่ะ มิจฉาชีพหลายพี่น้องค่ะ พิจารณญาณเบิ่งค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำแน่ ถืกทั้งเต้านายเพิ่นปิดกั้นคักอีหลีจ้ะ หลายคนก็ทักมาทางไลน์ว่าบ่เห็นค่ะ ลงคลิปทุกมื้อเด้อค่ะ นำมาแบ่งปันเป็นแนวทางจ้ะ รอค่ะ ยังหลายเสียหลายอาจารย์ยังบ่ได้ลงให้เบิ่งค่ะ รอเด้อค่ะ จ่อมื้อจ่อเว็นละ มื้อนี้วันที่ 8 ค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ คลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง